เพราะว่าต้องยอมรับว่าในการรบกันของสองประเทศไทยกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเมืองเฉพาะในอาเซียน
ค่ะ อือฮึ
เท่านั้นนะคะแต่มันเชื่อมโยงไปถึงการขยับตัวของมหาอำนาจด้วยไงที่หลายคนก็อยากจะเสนอตัวเข้ามาเหมือน
อา
คือเข้าใจไหมว่าถ้าเรามองอย่างทรัมป์เนี่ยทรัมป์นี่เขาจะเร็วมากเขารีบส่งหนังสือมากดดันว่าให้รีบหยุดยิงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ขณะที่ทางจีนเองยังสงวนท่าที ไม่ขยับทำอะไรเหมือนกับอเมริกาก็ยิงชิงเล่นก่อน โชว์ก่อนเล่นก่อนเพื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยคือคนที่ออกมาทำให้การทะเลาะกันของสองประเทศนี้หยุดคือเขาทำให้ฮามาสกับอะไรเนี่ยที่ยิงกันของอิสราเอลเนี่ยหยุดไม่ได้แต่เขาจะเอาภาพจากตรงนี้
มาตรงนี้ดีกว่า
เอาภาพจากตรงนี้แหละว่าเขาเนี่ยคือคนที่ทำให้การเจรจาเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือเหมือนกับกดดันมาจากหลายๆจุดอะไรเงี้ยแล้วก็
อา ซึ่ง
เขาก็ไม่เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้อยากให้อันวาอิบราฮิมใช่ไหมคะทางมาเลเซียเหมือนได้หน้าไปว่าเป็นคนที่ทำแบบเต็มๆคนเดียวอ่ะ
เอาจริงๆแล้วถ้าไล่ไทม์ไลน์อะนะตอนแรกเนี่ยมันก็มีการ approach ไปที่จีนโดยฮุนเซนเนาะแต่ว่าจีนเนี่ยแนวทางเขาเป็นงี้มาตลอดนะคือจีนเนี่ยจะแนวทางคล้ายอาเซียนคือไม่แทรกแซงกิจการภายใน
อืมใช่ อือฮึ
เนื่องจากจีนก็ไม่ต้องการให้ใครมาแทรกแซงกิจการภายในของจีนเหมือนกัน
อะฮะอะฮะอะฮะ
ถ้าจีนเนี่ยมาแบบว่ามีบทบาทกับเรื่องสันติภาพเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศอื่นๆเนี่ย
อืม อืม
แผลในประเทศจีนเนี่ยมันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่ยุ่งเขาก็จะแค่เป็นคนมานั่งสังเกตการณ์
ใช่ๆ
อันวาเองเนี่ยในฐานะประธานอาเซียนเนี่ยก็มีการ approach ทั้งสองประเทศมาก่อนแต่เนื่องจากอันวาก็เหมือนคนที่ approach ปากเปล่าไม่มีอะไรในมือ
อืม
มันก็เหมือนไม่มีบารมีหรือ power ที่จะดึงทั้งคู่เข้ามาได้จริงๆ
อืม อะฮะๆ
แต่ทรัมป์บังเอิญเขามีก็คือเรื่องภาษีเขาก็แสดงจุดยืนของเขาว่าถ้าคุณน่ะ
อา ไม่
ไม่หยุดยิงกันน่ะ
รีบจบนะ
ฉันก็ไม่คุยเรื่องภาษีต่อละกัน <laughs> ก็แปลว่าอะไรที่เคยเสนอไว้เท่าไหร่ก็จะอยู่เท่านั้นก็คือ 36% น่ะทั้งคู่เนี่ยได้เหมือนกันเลย
เออ อา แต่มันต่างกันไงผล
อ่า
36% ของกัมพูชากับ 36% ของไทยนี่ต่างกันคนละเรื่องเลยเราเสียหายเยอะ
ใช
กัมพูชาเขาแทบไม่ได้มีอะไรส่งออกไปอเมริกาเท่าไหร่ไง
่ ค่ะ ซึ่งโบคิดว่าทรัมป์เนี่ยนอกจากจะมาด้วย ผลประโยชน์ในมือที่จะเอามาล่อแล้วเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็ยังมาในจังหวะที่โบคิดว่า ทางสองฝ่ายก็อาจจะมองหาทางหยุดยิงอยู่เหมือนกัน
อืมๆ
คือไทยเองก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วถูกไหมในการยึดพื้นที่ต่างๆกัมพูชาเองก็เสียหายหนักอย่างที่พี่ตาแป๋วบอก
อืม
มันก็เป็นไปได้ว่า โดยเฉพาะกัมพูชาก็อาจจะอยากหาทางลงเหมือนกัน
อืม
ไทยเองเรื่องภาษีก็เป็นเรื่องสำคัญของเราแล้วสหรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยืนนะที่ 36% เนี่ย
อืม
หลัง1สิงหาจะไม่ต้องปรับอะไรเลยก็ได้แต่การที่ทรัมป์เสนอมาแบบนี้แล้วทั้งสองประเทศมาเจอกันแล้วตกลงหยุดยิงเนี่ย
อืม
สหรัฐยังไงก็ต้องให้ สหรัฐยังไงก็ต้องให้แล้วสไตล์ของทรัมป์เนี่ยคือให้แล้วจะให้ให้รู้สึก
อืม
หมายถึงให้รู้สึกว่า พอเชื่อทรัมป์ เราได้จริงพอให้ความร่วมมือกับทรัมป์เราได้จริง
อ่า เออแล้วเขาก็ได้เครดิต
ใช่แต่ถามว่าไทยและกัมพูชาเสียอะไรไหมจากการที่ฟังทรัมป์แล้วมาเจรจาหยุดยิงกันบอกคิดว่าก็ไม่ได้เสีย
อืม
เพราะเอาจริงๆแล้วมันคือสิทธิ์ของทรัมป์ที่จะเสนอ
อืม
สิทธิ์ของทรัมป์ที่จะบอกจุดยืนตัวเองว่าถ้าคุณไม่หยุดยิงฉันก็
อือฮึอือฮึ
ทิ้งไอ้เรื่องนี้ไว้แค่นี้แหละ
มันก็เหมือนกับว่า win-win ไงเหมือน win-win ทั้งสามฝ่ายไงทรัมป์ก็ได้ไทยกัมพูชาก็ได้มันก็เหมือนกับเป็นการหาเป็นจังหวะที่ทรัมป์โยนทางลงมาให้แบบได้จังหวะพอดี
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
อืม
หลังจากทั้งคู่เนี่ยกลับมาประเทศตัวเองนะคะ ทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ย ทรัมป์ก็โทรหา
คุณมาเน็ต
และคุณภูมิธรรม
ค่ะคุณมาเน็ตนี่เขารับก่อนเลยนะ ว่าเขาวางไทม์ไลน์เขาเอาดูไทม์ไลน์เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยโทรหาเขาก่อนไงเขา
หรอ อ๋อ โอเค
บลัฟก่อนแต่ว่าเอาความเป็นจริงนี่ต้องไปดูนะ
ตอนเริ่มต้นก็โทรหากัมพูชาก่อนเหมือนกัน
เรายังไม่ค่อยเชื่อเออ
หมายถึงตอนเริ่มเจรจาเลยนะ ทรัมป์ใช้วิธีโทรหาคุณมาเน็ต
ใช่
เสร็จแล้วโพสต์ว่าฉันน่ะโทรหาคุณมาเน็ตแล้ว คุณมาเน็ตก็เห็นด้วยในหลักการเดี๋ยวฉันจะโทรหาภูมิธรรม
อืมอืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วทรัมป์ก็โทรหาคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเห็นด้วยในหลักการเหมือนกัน ทรัมป์ก็มาโพสต์
อืม
เสร็จแล้วทรัมป์ก็โทรหาคุณมาเน็ตอีกที เพื่อจะบอกว่าคุณภูมิธรรมว่าอย่างนี้นะ งั้นตกลงอยู่คุยกันได้แล้วนะ
อืม อะฮะอา
แต่ส่วนเนื้อหาหลังจากกลับมาเนี่ย ในส่วนที่คุยกับคุณภูมิธรรมอ่ะ เขาเน้นเรื่องภาษี
อืมอืม
คือให้ความมั่นใจว่า เราจะ มีข้อเสนอที่ดีแน่ๆ ส่วนของคุณมาเน็ตเนี่ย มีการบอกว่าตกลงที่จะให้สหรัฐเนี่ยมาช่วยเรื่องมอนิเตอร์
อือฮึ
หมายถึงว่ามาติดตามการหยุดยิงให้เกิดขึ้นจริง
อืม เหมือนมีหน่วยสังเกตการณ์ของเขาเข้ามาเฝ้าดูอะไรประมาณนี้อืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทรัมป์ก็คงต้องทำสิ่งนั้น คือหน่วยสังเกตการณ์เนี่ยเข้ามาช่
อือฮึ
วยติดตามให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามข้อตกลง
อืม
on top ของงานที่มาเลเซียจะทำอยู่แล้ว ตอนที่อันวามาแถลงเนี่ย ช่วงท้ายมีการพูดถึงด้วยค่ะว่าจะ
อือฮึอือฮึ
มีกลไกของการ follow up ข้อตกลงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นสหรัฐก็เข้ามาทำให้มันแน่นขึ้นในฐานะที่ ชินกับเรื่องแบบนี้ <laughs> ทำมาเยอะ
อืมอืมทีนี้หลังจากนี้ก็คือก็ต้องรอขั้นตอนของวันที่4สิงหาคมเนาะที่จะมีการพูดคุยกันในชั้นของความมั่นคงนะคะที่เขาจะไปคุยกันที่พนมเปญนะสถานที่เขาจะมี
ค่ะ อือหือ ค่ะ
การดำเนินการข้อตกลงกัน อะไรบ้างเรื่องไหนบ้างนะคะส่วนในประเทศเราแน่นอนนะคะความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินนะคะต่างๆก็ต้องเยียวยากัน
อือหือ
ซึ่งโหต้องยอมรับเลยนะว่า
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยพอเมื่อใดก็ตามที่เมื่อเกิดเหตุมหันตภัยธรรมชาติหรือว่าเกิดเหตุอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นน้องๆสงครามแล้วนะของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันได้เห็นถึงศักยภาพของความมั่นคงด้วยของฝ่ายความมั่นคงของกองทัพเลยว่าโอ้โหศักยภาพ
อือฮึ
ก็เขาก็พูดกันเป็นไวรัลอ่ะมีทหารไว้ทำไมวันนี้เป็นคำตอบที่ชัดยิ่งกว่าชัดแล้วอ่ะนะคะว่าถ้าไม่มีทหารวันนี้เนี่ย
อืม
เราคงจะอาจจะต้องสูญเสียอะไรมากกว่านี้
รวมถึงเรื่องอาวุธใช่ไหมว่าอาวุธเนี่ยพอศักยภาพอาวุธมันดี
ใช่ใช่ หลังจากนี้ความ
มันก็รักษาชีวิตทหารได้เยอะ
ใช่ความจำเป็นนะความจำเป็นที่จะต้องในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์
ค่ะ อือฮึ
เพื่อที่จะต้องเฝ้าระวังภัยเพราะเราไม่รู้นะว่ากัมพูชาจะยังไงคืออย่าคิดว่าวันนี้เนี่ยสงบไปแล้วเหมือนก่อนหน้านี้ ปี54ก็ซัดกันมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
ก็หายไป10 กว่าปี10ปี ก็กลับมามีอีก
ค่ะ
เนี่ยกัมพูชามองเห็นจุดอ่อนของตัวเองและว่าตัวเองเนี่ย ด้านหนึ่งที่เสียเปรียบคือกำลังทางอากาศของตัวเองไม่มีแล้วถ้าหลังจากนี้ไปอีก10ปีเกิดกัมพูชามีความพร้อมในกำลังทางอากาศขึ้นมาล่ะ
อื ม เราก็เหนื่อยอีก
เขาอาจจะเปิด รุกรานเราอีกหรือเปล่าเพราะงั้นเนี่ยคือสิ่งที่กองทัพหรือฝ่ายความมั่นคงไทยก็ต้องประเมินอนาคตเหมือนกัน ว่าอยู่ถ้าเรายืนอยู่บนความเหนือวันนี้เขาก็บอกว่าใช้กองทัพเนี่ยใช้กำลังยังไม่ได้แบบเต็มร้อยนะ
อืมอืม
เรียกว่าใช้แค่ครึ่งครึ่งเอง
อืมอืม
นะแต่ก็สามารถแบบเอาอยู่อ่ะจริงๆถ้าจะซัดให้แบบ ไม่ต้องกังวลอะไรอ่ะ
แบบว่าถ้าไม่แคร์กติกาสากลเลยเนี่ยก็ราบไปแล้วใช่ไหม
ราบคาบราบคาบแน่นอนนะคะนั่นแหละนะคะ
ค่ะ